สวัสดีค่ะ พบกับหญิงมีสไตล์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านวิเศษไก่ย่างนะคะ ร้านดังย่านบางโพนะคะ ที่มีอายุยาวนานมากถึง 60 กว่าปีนะคะ สวัสดีค่ะพี่แมมโอ้ขอต้อนรับ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายปีเนาะ
ค่ะ2ปีแล้ว 2ปีแล้วค่ะค่ะตอนนั้นมีสไตล์นะคะก็คือเราได้รับรางวัลนะเกี่ยวกับการดูแลอย่างผู้สูงอายุเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุ
กี่ปี 2 ปี ค่ะค่ะ
แล้วร้านพี่แหม่มก็เป็นร้านที่เขาเรียกอะไรใช่ไหมคะที่พี่แหม่มได้รางวัล
ใช่ใช่นี่ค่ะ อารยสถาปัตย์นะคะปี 61เนาะ
ค่ะ ค่ะแต่ทราบว่าตอนนี้มาอัปเดตกันว่าร้านพี่แหม่มมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างที่ดูแลพวกลูกค้าที่ก็เติบโตพร้อมกับร้านเนาะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะมีค่ะมีเพิ่มขึ้นหลายหลายอย่างเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่พาชมนะ
โอเค ได้เลยค่ะโอเค
ค่ะค่ะบังเอิญเมื่อ2 ปีที่แล้วเนาะ
ค่ะเราเจอกัน
เกือบ3 ปีที่เราเจอกันแล้วก็ไปงานอารยสถาปัตย์ของคุณ
ค่ะ ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ใช่ที่เราไปรับรางวัลด้วยกันค่ะพี่ก็ไปเห็นตัวอย่างที่เขาเอามาโชว์ก็คือเป็นลิฟท์ที่ติดในบ้าน
ใช่
แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ต้องเจาะลงไป
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยสนใจแล้วเราก็มานั่งดูว่าเอ๊ะ
พื้นที่พอไหม
พื้นที่เรามีพอไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
ค่ะ
จนกระทั่งแบบ ไปเจอในที่ปัจจุบันซึ่งมีอยู่พอดีเป๊ะเลย
ได้ อืมนั่นแสดงว่า
วิ่งวิ่งดิ่งขึ้นถึงชั้น3ได้เลยอ่ะก็เลยให้วิศวกรเขามาดูว่าโครงสร้างเป็นยังไงไปได้ไหมต้องเสริมอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มอ่ะที่หนูแนะนำอ่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นเทคนิคเป็นเทคโนโลยีของสวีเดน
ค่ะใช่ค่ะก็
ค่ะ ก็ค่อนข้างมั่นใจในความปลอดภัย
ไปดูกันค่ะว่าความใส่ใจของทางร้านไปดูลิฟต์ที่แบบพื้นที่น้อยๆแต่ก็ยังสามารถติดลิฟต์ได้
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โหสะดวกมากเลยทราบว่าเนี่ยเพิ่งติดตั้งใหม่สดๆร้อนๆเลยใช่ไหมคะพี่แหม่ม
ค่ะเพิ่งใช้เมื่อวันที่ 12 สิงหานี่เองเพราะว่ามีผู้สูงวัยคุณแม่สูงวัยเนี่ยใช้วีลแชร์หลายท่าน
ค่ะ
นะคะแล้วก็สามารถขึ้นมา กับลูกหลานได้ที่ห้องจัดเลี้ยงค่ะ
happy เลยใช่ไหมลูกค้าเป็นไงคะ feedback
ชอบมากชอบมากแน่นอนค่ะใช้งานง่ายด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็น manual เนาะที่พี่แหม่มบอก
เป็นแมนนวลค่ะสามารถหยุด ตามชั้นที่เราต้องการได้หรือว่าเราเปลี่ยนใจเนี่ยเอ๊ะจะขึ้นไปเอาคนข้างล่างมาพอดีเอาแล้วหยุดก่อนแล้วก็ลงไปรับข้างล่างแล้วก็เอาขึ้นมาใหม่ได้
อืม
ไม่ต้องรอให้ขึ้นไปถึงชั้นสุดแล้วถึงจะลงมารับใหม่ค่ะ
ค่ะอยากจะชวนทุกท่านนะคะแวะมาทานอาหารอร่อยแบบนี้และที่สำคัญผู้สูงวัยนะคะแนะนำเลยมาที่วิเศษไก่ย่างคุณสบายแน่นอนสะดวกสบายค่ะ